สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติงน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันค่ะ และยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวรับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ในส่วนของสีมงคล วันพุธนี้นะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะ ใช้สีเหลืองยกเว้นคนเกิดวันอังคาร เสริมดวงเรื่องของการงานใช้สีส้มค่ะ ยกเว้นคน สีส้มใช้ได้สำหรับทุกทุกคนเกิดทั้งเจ็ดวันเลยนะคะนะในเรื่องของการเงินโชคลาภค่ะ ใช้ดำใช้เทายกเว้นคนเกิดวันศุกร์ วันพุธนี้พยายามหลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ เรามาเริ่มกัน คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ สักครู่นะคะ ห้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง มันเบี้ยว เลขเก้าค่ะ หกห้า สามสี่ การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็นะจะโดดเด่นนะคะสำหรับคนที่นะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสวยๆงามๆนะคะนะขายเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะนะขายเครื่องสำอางนะคะเอ่อเรื่องของการเสริมสวยอะไรพวกนี้นะคะถือว่าจะโดดเด่นมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะและตัวคุณเองนะคะไม่ว่าทำงานอาชีพอะไรก็ตามแต่นะควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องของภาพลักษณ์นะคะดูดีไว้ก่อนนะคะพอเราดูดีไว้ก่อนภาพลักษณ์เราดีนะมันก็จะเขาเรียกว่าจะทำอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้นะคะจุดอ่อนคือความวู่วามนะคะวู่วามทำอะไรเกินตัวคิดแล้วลงมือทำเลยโดยที่บางทีมั่นอกมั่นใจในตัวเองเกินไปทั้งๆที่บางทีเราเองเรายังยังไม่พร้อมนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนคอยเตือนมีคนคอยเรียกว่ารั้งๆไว้หน่อยน่าจะดีกว่าในเรื่องของการงานเนาะ ส่วนการเงินมีใช้จ่ายตามสมควร อาจจะจ่ายเยอะหน่อยนะคะในการเปย์ตัวเองเปย์คนในครอบครัวนะคะเรียกว่าอาจจะเป็นรายจ่ายเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวรายจ่ายในการเปย์ครอบครัวอย่างที่บอกรวมถึงรายจ่ายในการช่วยเหลือคนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักคนแปลกหน้าหรืออะไรก็ตามแต่ความใจดีของคุณอาจจะทำให้คุณรับภาระที่หนักจนเกินไปนะคะในส่วนของรายรับก็ถือว่า สมเหตุสมผลนะคะตามแผนการที่เราวางเอาไว้นั่นแหละนะคะแต่ว่าอาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นหน่อยนะคะในส่วนของรายรับก็มีติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ก็มีเงินเขาเรียกว่ามีเพียงพอให้คุณได้ใช้จ่ายนะคะแบบสบายๆเนาะ ส่วนเรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นเลยนะคะคนโสดนะคะไม่มีเวลานะคะแล้วตัวคุณเองคุณมีภาระหน้าที่รับผิดชอบนะคะนะเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องของการดูแลครอบครัวดูแลคนใกล้ชิดโน่นนี่นั่นทำให้ไม่ได้มีเวลานะคะสำหรับเรื่องของความรักไม่ว่างนะคะนะรวมถึงดวงมันยังไม่เปิดด้วยนะหรือบางทีคนที่มาสนใจเราก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะอาจจะต้องปล่อยผ่านก่อน คนมีแฟนมีคู่นะคะต้องคอย support ซึ่งกันและกันแต่ว่าการ support ซึ่งกันและกันต้องระวังในเรื่องของการเขาเรียกว่าเอ่อ การควบคุมซึ่งกันและกันนะคะนะความหึงหวงการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของการที่ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลาสนใจเราตลอดเวลาพวกนี้อาจจะสร้างปัญหาได้นะคะก็พอดีพอดีก็แล้วกันนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างแหละแต่ต้องใจเย็นๆค่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุขภาพนะคะระวังเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะหรือบางทีนะใช้โทรศัพท์มากจนเกินไปมาก <coughs> ขออภัยค่ะมากเกินความพอดีมากจนเกิดผลเสียต่อสุขภาพประมาณนี้เนาะ คำแนะนำนะคะจากไพ่ทาโร่ วันนี้ต้องจัดสรรเวลาให้ดีมีการจัดลำดับความสำคัญนะคะกิจกรรมที่คุณต้องทำภาระหน้าที่รับผิดชอบนะคะอย่าแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียวการแบ่งงานการกระจายงานการทำให้คนอื่นเรียกว่าวางแผนให้คนอื่นมามาช่วยรับผิดชอบงานบางสิ่งบางอย่างทำให้เราเรียกว่าผ่อนนะผ่อนแรงเราลงแล้วเราก็อาจจะเหนื่อยน้อยลงนะคะแล้วทุกอย่างมันก็อาจจะออกมาดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ หนึ่งแปด สามสอง สามหก แปดหก เก้าศูนย์ แปดเก้าค่ะการงานคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้อาจจะเจอปัญหาเฉพาะหน้านะหรือบางทีก็เอ่อเป็นปัญหาที่มันสะสมมานานนะปัญหาที่เรายังยังต้องค่อยๆแก้ไขไปนะคะมันไม่ได้ราบรื่นทุกอย่างเราอาจจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาตัวเองพัฒนาความรู้พัฒนาทักษะนะเรายังเก่งมากขึ้นกว่านี้ได้นะคะเพื่อที่จะทำให้จัดการสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะคะวันนี้เป็นวันที่อาจจะทำงานอย่างไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันก็ยังมีทางออกทางแก้ถ้าเราลงทุนในเรื่องของความรู้หน่อยก็อาจจะทำให้เรารับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้นหรือสามารถเคลียร์ปัญหาเดิมๆได้หมดนะคะ เรื่องของการเงินนะคะมีใช้จ่ายแบบสบายๆนะคะนะในส่วนของรายรับเองนะอาจจะ อืดๆบ้างแต่ว่ามันก็มีพอใช้จ่ายนะคะนั้นระวังการใช้จ่ายเกินความจำเป็นเปย์ตัวเองมากเกินไปนะคะคือบางทีคุณคุณจะมาในแนวว่าเออขอแค่ฉันมีความสุขขอแค่ฉันรู้สึกว่าฉันพอใจนะฉันสามารถที่จะจ่ายได้ไม่อั้นนะคะเรียกว่าเอ่อเปย์ตัวเองแบบหนักเลยนะคะปัญหาบางอย่างในเรื่องของการเงินนะคะยังต้องรอเวลานะคะคุณอาจจะไม่สามารถที่จะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะภายในวันเดียวนะคะอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะรอดูในวันต่อๆไปนะคะอาจจะเปย์ตัวเองน้อยหน่อยนะคะไม่ต้องมีความสุขมากนักก็ได้เนาะ นะส่วนเรื่องของความรักค่ะไม่เด่นนะคะคนโสดอยู่แบบโสดๆดีที่สุดแล้วนะคะมีความสุขที่สุดยังไม่เจอคนที่ดียังไม่เจอคนที่เข้ามาและทำให้เรามีความสุขมากขึ้นหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอาจจะเจอคนที่ไม่หวังดีเจอคนที่หวังผลประโยชน์จากเราเจอคนที่เข้ามาแล้วนะทำให้ชีวิตเราแย่ลงนะคะอยู่เป็นโสดแบบสงบสุขที่สุดละนะคนมีแฟนมีคู่ค่ะคนมีแฟนมีคู่อาจจะกิจกรรมต่างกันความรู้สึกแตกต่างกันนะคะคนนึงอยู่แบบสงบสงบรักสันโดษนะไม่อยากออกไปไหนไม่อยากทำอะไรนะคะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็อุ๊ยอันนั้นฉันก็จะทำอันนี้ฉันก็จะทำแล้วก็กิจกรรมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะใช้ร่วมกันนะอาจจะน้อยหน่อยนะคะแต่ว่าก็อาจจะยังมีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่การทะเลาะเบาะแว้งไม่มีนะคะอาจจะต้องรู้จักที่จะเรียกว่าปล่อยวางแล้วก็ให้อภัยกันอาจจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ สุขภาพนะคะเรียกว่าแข็งแรงนะคะแต่ว่าตัวคุณเองคุณอาจจะต้องพยายามที่จะก็เรียกว่าเราต้องรู้เท่าทันว่าถ้าต้องการให้เราถ้าต้องการให้สุขภาพดีต้องปฏิบัติตัวอย่างไรอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะอดทนนะคะขยันอดทนนะคะพยายามพัฒนาตัวเองนะคะเราเป็นคนที่เขาเรียกว่าต้องไม่ประมาทด้วยต้องรอบคอบนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่แผนการหรืออะไรก็ตามมันต้องเขาเรียกว่าต้องดีตั้งแต่ต้นทางนะคะเออนะรากฐานต้องมั่นคงแข็งแรงเพื่ออนาคตที่ดีในอนาเออเพื่ออนาคตที่ดีนะคะ คนเกิดวันอังคาร สี่สี่ สองห้า สี่ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สี่เก้า สี่สี่ การงานคนเกิดวันอังคารค่ะนะวันนี้ก็การทำงานเป็นทีมดีนะคะนะสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะแต่ว่าคุณเองคุณต้องเลือกคนที่คุณทำงานด้วยนะคะใครที่จะมาอยู่ในทีมเราใครที่จะช่วยเราใครที่จะก็เรียกว่าทำงานร่วมกันได้นะคะต้องมีความรู้นะเรียกว่าทัดเทียมกันประสบการณ์นะคะแล้วก็ เก่งพอๆกับเราแหละนะคะแต่ว่าต้องระวังการไว้ใจคนอื่นมากเกินไปด้วยคือบางทีแผนการทุกสิ่งทุกอย่างโอเคแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราไว้ใจคนอื่นมากเกินไปก็อาจจะทำให้เอ่อเรียกว่าเกิดความเสียหายหรือเสียเปรียบได้นะคะ เรื่องของการเงินดีมากนะคะการเงินมีโอกาสได้หยิบได้จับเงินก้อนนะคะมีโอกาสดีๆในการที่จะได้ได้รายได้ที่มากขึ้นนะคะเงินที่เรียกว่าจักรวาลมอบให้คุณนะคะโอกาสมาถึงแล้วนะคว้าเอาไว้ให้ได้นะคะวันนี้ดวงการเงินถือว่าดีมากนะแต่ต้องระวังเรียกว่าเอ่อระวังเอ่อพอเงินเข้ามาแล้วก็ มันมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออแบบว่าเอ่อสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอันนั้นฉันก็อยากซื้ออันนี้ฉันก็อยากใช้อะไรประมาณเนี้ยนะคะก็ระวังตรงนี้ด้วยนะแต่เงินเข้ามานะมันมาอยู่แล้วนะคะแต่รายจ่ายเนี่ยต้องระวังนะส่วนความรักไม่เด่นนะคะคนโสดก็ยังเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของเอ่อเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือว่าคนรอบตัวที่บางทีมันยังถ้าเราไปคาดหวังความรักแบบเชิงชู้สาวนะคะมีแต่จะผิดหวังนะคะอาจจะต้องปล่อยผ่านก่อนนะคะนะมีให้คุยก็คุยไปแต่อย่าไปคาดหวัง ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะระวังกระทบกระทั่งกันหรือมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจนะทุกข์ใจเศร้าใจโกรธนะคะหงุดหงิดพวกนี้ต้องระวังอารมณ์ตรงนี้ด้วยนะซึ่งประเด็นก็มาจากเรื่องงานมาจากเรื่องของคนรอบข้างประมาณนี้นะคะอาจจะส่งผลกระทบไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ สุขภาพแข็งแรงตามวัยค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้นะคะทำบุญเสริมดวงทำบุญสะเดาะเคราะห์หน่อยนะคะถือว่าดวงตกนะคะแต่ว่าอาจจะเขาเรียกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตวันนี้อาจจะแตกต่างกันไปหนักเบาแตกต่างกันไปในคนเกิดวันอังคารแต่ละท่านนะคะอยู่ที่พื้นดวงของเราด้วยแต่ว่าถือว่าดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทำอะไรก็อาจจะเจอปัญหานะคะนะใดๆก็หนึ่งละทำบุญเสริมดวงสองใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ คนเกิดวันพุธ สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เลขสองค่ะ สี่หก หนึ่งศูนย์ การงานค่ะคนเกิดวันพุธถือว่างานดีนะคะงานดีงานโดดเด่นมากๆนะคะเป็นงานที่ทำแล้วมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองงานเติบโตงานมั่นคงนะคะซึ่งจะทำให้ตัวคุณเองมั่งคั่งในอนาคตด้วยนะคะนะเรียกว่างานกับเงินเนี่ยไปในทางเดียวกันนะคะได้งานที่เรียกว่าได้งานที่มีโอกาสที่จะทำรายได้ให้คุณสูงมากนะคะแล้วตัวคุณเองโดดเด่นเรื่องของการใช้สติปัญญาใช้ไหวพริบในการที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะปัญหาทุกอย่างมีทางออกนะคะสำหรับคุณต่อให้รู้สึกดูเหมือนจะแก้ไม่ได้ดูเหมือนจะหาทางออกไม่เจอแต่สุดท้ายแล้วเจอนะคะก็ถือว่าดวงดีเนาะนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะนักงานอาจจะส่งผลนะคะต่อเรื่องของ ผลตอบแทนหรือรายได้ในอนาคตแต่สำหรับวันนี้เองนะคะอาจจะเจอปัญหาบ้างนะคะด้วยสภาวะเศรษฐกิจโน่นนี่นั่นนะคะแต่ดวงก็ยังแข็งอยู่ยังเอาตัวรอดได้นะคะเพียงแต่ว่าเราเองเราอาจจะต้องแก้เน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะใดๆดวงเราก็ยังดีกว่าคนอื่นอยู่นะคะมีคนที่แย่กว่าเรานะคะนะอาจจะนะต้องระวังการกระทบกระทั่งนะคะหรือนะมีเอ่อการงัดข้อกับคนอื่นนะคะมีปัญหากับคนอื่นที่มีประเด็นเรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะใจเย็นๆนะคะบางทีเจอคนเห็นต่างนะส่วนเรื่องของความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะก็อาจจะเหงาๆเศร้าๆนะคะผิดหวังเสียใจนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นรักใหม่หรือรักเก่าหรือใดๆก็ตามแต่บางท่านก็นะรักคนมีเจ้าของนู่นนี่นั่นนะคะก็ไม่สบายใจมันเป็นวันที่ถ้าเราไปให้ความสำคัญเราไปโฟกัสกับมันเนี่ยนะมีโอกาสที่จะผิดหวังเสียใจอยู่แล้วนะคะมันไม่มาทางนี้นะคะปล่อยผ่านพยายามหาความสุขใส่ตัวหน่อยนะคะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะนะก็เหนื่อยเช่นเดียวกันเหนื่อยใจนะคะบางทีอาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงความรู้สึกว่าเสียใจแฟนไม่สนใจความรู้สึกไม่มั่นใจในอนาคตประมาณเนี้ยพอมันเป็นวันที่ที่ดวงเรามันจะเจอเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจหรือเหงาหรืออะไรพวกเนี้ยนะมันอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะทำได้แค่ให้กำลังใจตัวเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นะคะมันคงจะดีขึ้นเนาะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้เป็นวันที่คุณจะต้องลงมือทำตามแผนการที่วางเอาไว้นะคะแผนการระยะยาวที่คุณวางแผนเอาไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ต้องเริ่มลงมือได้แล้วนะคะต้องเริ่มต้นก้าวแรกนะคะแต่ว่าอย่าลงมือทำโดยไม่มีแผนนะคะนะต้องวางแผนไว้ก่อนนะคะในขณะเดียวกันก็อาจจะเขาเรียกว่าต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของนะการสื่อสารการทำอะไรที่ที่มันจะต้องเขาเรียกว่าเอ่อต้องดูในระยะยาวอะค่ะเนาะ ลงมือได้แล้วนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เจ็ดสี่ สองสี่ แปดสี่ เลขแปดค่ะ เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะคะนะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการมีก็เรียกว่ามีเพื่อนร่วมงานที่ดีทำงานอย่างมีความสุขสบายใจนะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ราบรื่นนะคะจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะตัวคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่ามีความเป็นดึงเอาความเป็นผู้นำมาซึ่งคุณอาจจะเหนื่อยมากกว่าคนอื่นหน่อยแต่ว่าก็มีความสุขนะคะมีความสุขที่ได้นำมีความสุขที่เราได้ได้ช่วยคนอื่นนะคะก็ถือว่าโอเคเนาะ ราบรื่นนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะตามเป้าหมายที่ต้องการนะคะนะก็เรียกว่าถ้ามีเรื่องของการแข่งขันนะคะความโดดเด่นของคุณนะคะความสามารถที่โดดเด่นนะคะมีโอกาสที่จะทำได้ดีกว่าคนอื่นและได้รายรายได้ที่ที่ดีนะคะดีดีเรียกได้ว่า ใช้จ่าย ประจำใช้จ่ายจำเป็นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ทั้งนั้นนะคะประเด็นที่อาจจะสร้างปัญหาคือเรื่องของตัวบุคคลค่ะนะก็การติดขัดเรื่องเงินเงินทองทองจะเป็นเรื่องตัวบุคคลนะคะการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งที่มีประเด็นเรื่องของการเงินมากกว่านะคะก็ใจเย็นๆแล้วกันนะแต่แต่ยังไงเงินก็ไม่ขาดมือนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะก็ยังต้องอยู่กับความโสดนะคะอาจจะเหงาบ้างแต่ว่าเราก็พยายามใช้ชีวิตโสดของเราให้มีความสุขพอใจนะคะพอใจแล้วก็ คือจริงๆคุณคุณอาจจะโสดมานานแล้วแล้วเราแต่เรายังต้องโสดต่อไปนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องใช้ความอดทนค่ะนะต้องยอมรับว่าในในความสัมพันธ์นะคะมันมันอาจจะเอ่อเราต้องรู้จักที่จะมีความสุขกับปัจจุบันอย่าไปคาดหวังอะไรที่มันมากเกินไปนะคะปัญหาบางอย่างเป็นปัญหาที่เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ถ้าต้องการประคับประคองความรักความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ ยังต้องอดทนต่อค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะปัญหานะคะก็ที่เป็นจุดอ่อนก็เรื่องของสายตานะคะบางทีใช้สายตามากเกินไปพวกนี้นะคะก็อาจจะทำให้มีแสบตาตาพร่าบ้างนะคะดูแลตามอาการ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้อย่าท้อนะคะคุณต้องดึงเอาความเป็นคนที่เขาเรียกว่าคนเก่งคนแข็งแกร่งคนที่เขาเรียกว่ามุ่งมั่นไม่ยอมแพ้นะคะนะเอ่อเลือดตกยางออกฉันก็ไม่ยอมแพ้นะคะเป็นคนที่ที่ทนแข็งแกร่งนะคะคุณต้องเป็นคนคนนั้นนะคะซึ่งคุณเป็นอยู่แล้วล่ะแต่ว่าวันนี้อาจจะมีประเด็นหรือมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันหลุดฟอร์มไปหน่อยนะรู้สึกเออมันก็ท้อใจมันก็เหนื่อยเนาะอาจจะขาดความมั่นใจนะเราต้องดึงเอาตัวตนกลับคืนมานะคะความเป็นนักสู้ของเราเนาะต้องเด็ดขาดด้วยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ ห้าห้าค่ะ แปดสาม เก้าศูนย์ ห้าสี่ สองสาม สามแปด การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้ก็เหนื่อยๆเหนื่อยๆนะคะนะเอ่อ ตัวคุณเองอาจจะต้องวางแผนให้ดีนะคะต้องรอบคอบนะคะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะความสมดุลในเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเหตุมีผลแล้วก็ต้องถูกต้องตามกฎตามระเบียบนะคะต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยคือบางทีมันจะมีอาการล้านะคะล้าหมดแรงหมดกำลังใจนะคะนะต้องพยายามกระตุ้นตัวเองให้มาแบบว่ากระฉับกระเฉงนะคะต้องต้องมี เป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ รวมถึงบางทีต้องเอ่อยึดหลักกฎระเบียบไว้ก่อนนะคะ อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเนาะ เรื่องของการเงินเนี่ยดีมากนะคะ ต่อให้บางทีงานเราหงอยๆไปบ้าง แต่ว่าการเงินยังดีอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนนะ ฉันจะทำแผน A หรือแผน B ไอ้ที่ทำอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าหรือว่าเอ๊ะหรือเราจะทำอีกแบบนึงที่มันดีกว่าเดิม โอกาสที่จะได้เงินมากกว่าเดิม จะรวยขึ้นกว่าเดิมประมาณเนี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะ มีข่าวดีในเรื่องของการบรรลุข้อตกลงการเซ็นสัญญานะคะ โปรเจกต์อะไรต่างๆนานา โอกาสที่จะได้รับเงินในอนาคตเนี่ยมีสูงมากๆนะคะ ก็ถือว่าดีเนาะเรื่องของการเงินค่ะ ความรักค่ะ ความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะสำหรับคนโสดวันศุกร์นะคะ ก็บางทีบางหลายๆท่านก็อาจจะเจอคนที่บางทีเข้ามาแล้วก็ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจมากกว่าที่จะเข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุข แต่จริงๆคุณผ่านประสบการณ์มาเยอะนะคะ น่าจะรับมือได้ดีเนาะนะแล้วก็ต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าปล่อยวางนะคะ ความผิดหวังความเสียใจในอดีตซะนะคะ ความรักในอดีตต้องปล่อยเพื่อที่จะเปิดรับคนใหม่ๆเข้ามา เปิดรับความรักครั้งใหม่นะคะ เอาเรียกว่าเอาประสบการณ์หรือบทเรียนความรักครั้งก่อนนะมาใช้ในปัจจุบันนะคะ ความเอ่อความรักเอ่อของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ คนมีแฟนมีคู่ก็อาจจะมีทั้งมีทั้งสุขทั้งทุกข์นะคะเออบางทีก็แต่แต่ว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าปัญหาที่ที่เราเคยรับมือมาแล้วอะค่ะ ก็น่าจะพอรับมือได้นะคะ แต่ว่าต้องอดทนอยู่นะเราเราอาจจะทำให้แฟนทุกข์ใจหรือแฟนอาจจะทำให้เราทุกข์ใจ แต่ว่ามันมันยังออกไปจากตรงนี้ไม่ได้นะคะ ต้องอดทนนะคะ สุขภาพค่ะ สุขภาพก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของเอ่อฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ ฮอร์โมนแปรปรวนยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อายุแบบว่าเข้าวัยทอง พวกนี้อาจจะมีอาการมากหน่อยนะคะ ก็ดูแลตามอาการค่ะ หนุ่มสาวก็ปัญหาน้อยนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอนะคะนะเรียกว่าอยากทำอะไรก็ทำ มีเงินใช้ได้ใช้ชีวิตตามที่เราต้องการนะคะ ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ ขอแค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็โอเคละนะคะ คนเกิดวันเสาร์ สองแปด หก เอ่อ แปดหกค่ะ สี่เก้า ห้าแปด หนึ่งห้า สองเจ็ด การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็เอ่อปัญหาเดิมๆนะคะ ที่เคยเจอนะคะ ซึ่งคุณรับมือได้อยู่แล้วนะ เคยเจอมาหมดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรใหม่นะคะ แล้วตัวคุณเองภูมิต้านทานสูงด้วยนะคะ มาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกับคนที่เราไม่ เอ่อ ความเห็นไม่ตรงกันนะคะ เขาไม่ได้เห็นด้วยกับเรานะคะ นะ หรือว่าไม่ได้เชื่อถือเราพวกนี้ แต่ใดๆก็ตามแต่คุณรับมือได้นะคะ เพราะว่าฉันเจอมาหมดแล้วในทุกสถานการณ์นะคะ ต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ นะ ส่วนเรื่องของการเงิน สบายๆนะคะ แต่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะนะในเรื่องของการลงทุนการหาเงินหาทอง หรือการแก้ปัญหาทางการเงินอาจจะต้องต้องได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะ จึงจะทำให้คุณตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะนะซึ่ง ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ปัญหาที่เข้ามาอาจจะเป็นปัญหาชั่วคราวนะคะ ปัญหาชั่วคราวเดี๋ยวแวบๆเดี๋ยวก็หายไป แล้วตัวคุณมีคนคอยช่วยเหลือคอย support อยู่ด้วยนะคะ เรื่องของความรักถือว่าโดดเด่นนะคะ คนโสดวันเสาร์มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจถูกสเปค เราสนใจเขาเขาสนใจเราใจตรงกัน มีโอกาสพัฒนาเป็นแฟนนะคะ วันนี้ก็ถือว่าฤกษ์เรื่องของความรักดีมาก อาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาหรือเป็นคนเก่าก็เป็นไปได้นะคะนะใดๆวันนี้หวานชื่นโรแมนติกเลยแหละนะคะ ก็เออ ก็ดูๆไปนะคะ มีอยู่แล้วล่ะนะ คนที่เข้ามาแล้วมีโอกาสที่ใจตรงกันด้วยเล็งไว้เลยนะคะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะ วันนี้ต้องพยายามเขาเรียกว่าเจอกันนะคะ เจอกันมีกิจกรรมร่วมกันความหวานความโรแมนติกเป็นสิ่งที่จะเติมความรักให้แบบว่ามีความสุขและแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังเรื่องของการกินการดื่มพักผ่อนน้อยความบันเทิงนะคะ ที่บางทีมันเกินพอดีนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกัน เอาพอดีพอดีทางสายกลางค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะนะวันนี้ตัวคุณเองนะคะ มีคนร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยนะคะ ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรมันเป็นปัญหาชั่วคราว มันเป็นปัญหาตามฤดูกาล มันเป็นปัญหาที่มีคนร่วมร่วมรับผิดชอบ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเราก็ถือว่าโอเคนะคะ หรือว่าบางทีคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรับมือกับสถานการณ์ใดๆแค่คนเดียวนะคะ เมื่อมีปัญหานะคุณมองไปหาคนในครอบครัวไว้ก่อนเลยนะคะ คนในครอบครัวพร้อม support พร้อมช่วยคุณแก้ปัญหานะคะ ดวงประจำวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นกำลังใจทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ